โยมาอยู่กันในเกม FIFA Online 4 กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมว่าวันนี้จะมา ไปเล่น Bergkamp หน่อยนะครับ DENIS Bergkamp ปีไอคอนบวก5นะครับผมได้นี่มาได้ตีบวกติดมานะครับผมเลยเอามาลองหน่อย แต่เอาจริงผมลองเล่นมาเยอะแล้วแหละ Bergkamp นะครับผม แต่แบบวันนี้มาเล่นบวก5ไงไม่ธรรมดานะครับผมเดี๋ยวไปดูประวัตินิดนึง ก็ถือว่าไปเล่น Bergkamp แล้วกันโอเคดูประวัติแล้วก็รูปร่างนิดนึง ประวัติเอาแบบไม่ต้องยาวแล้วกันเพราะว่าประวัติยาวนะครับผม Bergkamp นะครับอันนี้ผมเอามาเล่นหน้าเป้านะตอนนี้ ตอนตามจริงผมให้มันเล่นหน้าต่ำนะครับแต่มันจะ125เป็นหน้าต่ำดีกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูประวัติกันนิดนึงนะครับผมสำหรับ DENIS Bergkamp ไป เดนิสนะครับผม DENIS Bergkamp นะครับมีชื่อเต็มว่าเดนิส นิโคลัส มาเรีย Bergkamp นะครับผมอดีตนักฟุตบอลอาชีพในตำแหน่งกองหน้าของทีมชาติเนเธอร์แลนด์และอีกหลายสโมสรโดยเป็นหนึ่งในตำนานของอาร์เซนอลนะครับผมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกิดเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 1969 นะครับที่กรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ชื่อเดนิสนั้นเป็นชื่อที่พ่อเขาตั้งให้นะครับเพื่อเป็นเกียรติแก่เดนิส ลอว์อดีตกองหน้าชาวสกอตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเริ่มเล่นฟุตบอลครั้งแรกกับอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับผมสโมสรบ้านเกิดของเขานะครับผมจากนั้นจึงย้ายไปสโมสรอินเตอร์มิลานที่อิตาลีเมื่อฤดูร้อนปี 1993 นะครับผมติดทีมชาติครั้งแรกเมื่อวันที่ 26 กันยายนนะครับผม 1990 ในนัดที่เนเธอร์แลนด์แพ้อิตาลีในบ้านไป 1-0 นะครับผม DENIS Bergkamp ย้ายไปเล่นที่อังกฤษกับอาร์เซนอลและกลายมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมในตำแหน่งกองหน้านะครับผมเมื่อสามารถพาทีมเป็นดับเบิลแชมป์นะครับผมโดยครองแชมป์พรีเมียร์ลีก FA คัพในฤดูกาล 1997 ถึง 1998 นะครับผมรวมทั้งได้รับรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวอังกฤษในปี 1998 อีกด้วยนะครับผมซึ่งในช่วงเวลานั้นอาร์เซนอลประสบความสำเร็จอย่างมากจนกลายเป็นทีมชั้นนำทีมหนึ่งของเกาะอังกฤษนะครับผมเทียบเท่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลซึ่งในฤดูกาล 2001 ถึง 2002 อาร์เซนอลก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งครั้งนะครับผมโอเคประมาณนี้ละกันเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับผมเดี๋ยวไปดูค่าสถานะและก็ skill move นิดนึงนะครับผมมาอันนี้ผมอยู่ใน full อาร์เซนอลนะ Bergkamp นะครับผมอยู่ 3 ทีมนะเป็นอาแจกอินเตอร์แล้วก็อาร์เซนอลนะครับผมมาทีมชาติก็เนเธอร์แลนด์ FP 25นะครับผมส่วนสูง 183 น้ำหนัก 78 กิโลกรัมรูปร่างผอม นะครับผมถนัดเป็นซ้าย 4 ขวา 5 นะครับผม มา skill move ก็อยู่ที่ 5 ดาวนะครับผม ในบวก 5 นะบวก 5 อยู่ที่ 5 ดาว นิสัยที่มีอยู่ก็เป็น finish shot นะครับผมปั่นโค้งได้ดีแล้วก็เป็น flair ชอบเล่นลูกทักษะแล้วก็เป็น shooting chip shot นะครับผมมักยิงแบบลูกชิป โอเคเดี๋ยวมาดู stat เด่นๆของเขานะครับผมในบวก 5 ก็เป็น ความเร็ว speed ต้นจบสกอร์พลังการยิงยิงไกลยืนตำแหน่ง โอ้อย่างสดนะครับเล่นหน้า แต่ลูกโทษส่งสั้นนะครับผม เลี้ยงบอลควบคุมบอลนี่เด่นมาเลยนะครับ134คล่องตัว สมดุลนะครับ ปฏิกิริยา แล้วก็ความอึดควบคุมอารมณ์ โอเค เล่นหน้าเป้าค่อนข้างจะดีนะครับผม แต่ถ้าได้บวก6นี่ผมว่าสุดกว่านี้อีกเลย ถ้าบวก7ก็ไม่ต้องถาม ถ้าบวก8ก็ไม่ต้องสืบ <laughs> โอเค มันจะบ้าไปกันใหญ่ละ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปดูในเกมสักตาหนึ่ง เดี๋ยวไปเล่นในแรงเลย จัดไป เดี๋ยวก่อนอื่นมาดูราคานิดนึงนะครับ ราคาอยู่ที่ 220,000 กว่าล้านนะครับผม ราคา stat 115 ราคาค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมตีบวกเองนะ ก็คือแบบตีรอบเดียวติดเลยนะครับ ใช้อัปเกรดซ้ำด้วย ประมาณนี้แหละ เราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม จะได้ไม่ต้องเสียเวลา จัดไป มาครับผม เจอคู่ต่อสู้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นฟูลลิเวอร์พูลนะครับผม อันนี้แมตช์สำคัญด้วย ผมจะเลื่อน rank นะครับ แมตช์นี้ ถ้าผมชนะนะ แต่ไม่รู้เบิร์กแคมป์จะแบกไหวหรือเปล่า เบิร์กแคมป์นี่ลูกรักผมเลยนะ แบบโคตรชอบอ่ะ เป็นไอคอนตัวแรกที่ผมซื้อเลยตอนนั้น แบบยอมลงทุนไปปั๊ม M อ่ะ ไอ้เหี้ย ตอนผมกลับมาเล่นใหม่ๆนะ ผมโคตรชอบเลย ไอ้เล่น ผมเล่นตั้งแต่ปีกากๆจนมาเล่นแบบปีไอคอนน่ะ เล่นครบทุกปีแล้วมั้งเบิร์กแคมป์ โคตรชอบนะครับ แต่ patch นี้ไม่รู้เป็นอะไร แบบการส่งบอลโคตรเหี้ยเลย iPad เนี่ยที่มันปรับมานะ เนี่ย patch ล่าสุดเลย
ฟิมิโน่
ผมว่ามันน่าจะแก้แหละมั้ง เป็นบั๊กหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน มันทำเกมมาทั้งทีมันไม่ทดลองเล่นเลย
ลูกนี้ครับพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงไปเลยครับ
มันไม่รู้นะแต่ผมเห็นคนในกลุ่มก็บ่นกันนะว่ามันแบบส่งบอลเหี้ยจริง
เตียโก้
เอาละครับตอนนี้พวกเขาพยายามตั้งเกมบุกเข้าไปนะครับแต่ต้องระวังการสวนกลับเหมือนกันครับ
ไม่รู้เป็นอะไร ส่งแทงช่องนี่โห โคตรเชี่ยแล้วยิงยังไงก็เข้านะครับแผ่นนี้
องรี
ไปโอ้โห มา
เจมส์ มิลเนอร์
จะไหวกับมันหรือเปล่า มันก็ฟูลลิเวอร์พูลนะครับผมไม่ธรรมดาชัวร์ ไม่ธรรมดาชัวร์ให้พวกชั่ว ไปพวกชั่ว
เธียรี่ อองรี
พวกชั่ว เบิร์กแคมป์โอ้โห ส่งก่อน เบิร์กแคมป์วิ่งละ โอ้โห ไปวิ่งผิดทางอะดิน้อง น้องแคมป์ น้องแคมป์ น้องแคมป์
นี้ก็ทำได้
น้องแคมป์ซัดไปก่อนหนึ่งมาเลสครับผม
เยี่ยมเลยครับ
อย่างคม ความโหดก็ไม่ต้องถามนะครับผม DENIS BERGKAMP รู้ๆกันอยู่
ยิงที่เฉียบขาดสุดๆครับ
แต่แบบของจริงมันโหดนะ แต่ในเกมมันไม่ได้แบบเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ของจริงอะเก่งมากเลย เป็นนักเตะที่ผมชอบอยู่ Flying Dutchman นะ กลัวเครื่องบินอะ ชอบเบิร์กแคมป์อองลีอะไรพวกนี้ โอเค มีโอกาสตีบวก5ติดทั้งที ดูดิ นี่ผมยกให้บอลให้เบิร์กแคมป์นะ โอ้โห มันยกบอลมั่วครับผม ยิงมั่วแบบ
ประตูเลย
ยิงกดนิดเดียวมันก็ยิงออกอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าลองไปเล่นดู เผื่อแบบใครไปเล่นมันอาจจะปรับแล้วก็ได้นะ แต่วันนี้มันยังไม่ปรับนะครับ
ลูกเปิดลูกนี้ไม่พ้นครับไปติด
ส่งบอลโคตรโคตรมั่วเลย
กับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลนั้นหลุด
มันไม่ได้ส่งแบบไม่ดีนะ แต่มันส่งแบบเหี้ยเลยอ่ะ ใช้คำว่าเหี้ยได้เลยนะครับผม เหี้ยตัวผู้ด้วย มา เปิดโหม่งกันหน่อยไหม เบิร์กแคมป์เป็นตัวที่โหม่งไม่ค่อยดีนะครับ
นี่เป็นโอกาสแล้วครับจากการเปิดลูกนี้เข้ามา
เพราะว่าตัว รูปร่างไม่ได้แบบ ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ไป เปิดโหม่งนี่ผมเตะมุมนี่ไม่ค่อยจะได้รับประทานเลย โอ้โห เบียดไม่ลง สวย เอา ชนะเลื่อนแรงนะครับผมแพ้ก็ไม่เป็นไร แต่เบิร์กแคมป์ซัดไปแล้วเม็ดหนึ่งเมื่อกี้ เปิดไปไอ้สัส เปิดไป
แล้วก็ยิงเลยครับ
นิ่มๆครับผมอองลี
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับและ
คุกเข่าขอแต่งงาน <laughs> คุกเข่าขออาริซอนแต่งงานนะครับ จัดไป เบิร์กแคมป์ซัดไปเม็ดหนึ่ง stat 109นะครับผมไอคอนของเบิร์กแคมป์เริ่มต้นนะ stat ค่อนข้างสูงครับ แต่มันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น ผมบอกเลยนะ ถ้าใครเอาไปทำ meta เนี่ยไม่แนะนำนะ นอกจากจะแบบทำ full team แบบ อาร์เซนอล อินเตอร์
การ
ฮอลแลนด์อะไรประมาณนี้
สั้นๆนะครับบอลสองคนนี้
จับบอลดีมากนะเบิร์กแคมป์เนี่ยผมบอกเลย
เจมส์มิลเนอร์
ยิงก็ดี แต่ลูกปั่นไม่ค่อยเท่าไหร่
เอาละครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ
ลูกปั่นไม่โค้งนะ ลูกปั่นยิงไม่ค่อยโค้งครับ เพราะว่าค่าสถานการณ์ การยิงโค้งไม่ค่อยดี
ตัวนี้เราเขาใช้ทักษะหนักจริงๆครับ
แต่แบบยิงปั่นดียิงปั่นใช้ได้ ไปเบิร์กแคมป์ แคมป์ผิดทางแล้วหนู หนูน้อยเบิร์กแคมป์ หนูน้อยเบิร์กแคมป์ แทงมา
ประสานงานต่อบอลกันได้ดีเลยครับ
แทงมาโอ้โห โคนาเตบวชเบียดทุยบวชอะไรอะ เบียดเราลอยเลย มา ได้อยู่นะครับผม ขอสักเม็ดสองเม็ดก็หรูแล้วเบิร์กแคมป์ ขออีกเม็ดนึง ได้เปล่า ถ้าได้ก็ดีนะครับผม อันนี้ใน rank นะมันเพิ่ง re-rank มาด้วยนะครับ ดูดิผมลดมาถึง rank Pro เลยมัน
เจมส์มิลเนอร์
re-rank มา นี่เฮียจัดอะไรวะเนี่ย อ๋อ ดูดิมั่วปะ ไม่รู้นะไอสัตว์คนอื่นบอกไม่มั่ว กูก็ไม่รู้แหละ แต่สำหรับกูแม่งโคตรมั่วเลย มั่วจริงไอสัตว์ แล้วมันเป็นเฮียอะไรนะ มันมั่วไปหมดอะบางทีแบบยิงไกลแบบโอ้โห ลูกยิงไกลนี่แบบโคตรเด็ดอะแผ่นเนี้ยไอ้เหี้ยยิงไงก็เข้า
เจมส์มิลเนอร์ อองรี
หมายถึงฝั่งตรงข้ามนะ แต่กูเนี่ยไอ้สัตว์ยิงไงก็ไม่เข้าเลย โอ้ตัวอะไรเนี่ย ไวจัง <laughs> ไวกว่าโอเวอร์มาบวก5กูอีกไอ้สัตว์ ตลกเกิน โอ้เทรนแม่ง วิ่งนำเห็นนะเมื่อกี้
เทอรี่อองรี
ปั่นให้ดูบ้างครับผมโอ้โห
แล้วลูกนี้บอลชนเสาไป
เสียดายว่ะไม่เข้าวะ เห็นป้าปั่นก็ใช้ได้นะครับ แต่มันยังไม่โค้ง ไม่โค้งพอ ถ้าเหมือนอองลีอะไรพวกนี้โอ้โหปีแรดอย่างเงี้ย ตัวปั่นโค้งเลย แต่เบิร์กแคมป์มันปั่นไม่โค้งแต่ปั่นได้
เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
เพราะว่ามันมี skill ช่วยในการปั่นนะครับ หรือว่า finish shot นั่นแหละ ถ้าไม่มี skill ในการปั่นนี่คือแบบโอ้โห ไม่เฟี้ยว โอเค จับบอลอะไรของมันวะ ไป ครึ่งแรกเราก็นำอยู่2ประตูนะครับผม
อองรี
ไป โอเค จบครึ่งแรกไปที่สกอร์นี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันต่อ
และตอนนี้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มต้นเกมในครึ่งหลังของเกมที่แอนฟิลด์แล้วครับ
ขออีกเม็ดนึงไป เมื่อกี้เสียดายว่าไม่เข้าวะถ้าเข้าสวยเลยนะ แต่ลูกแบบนั้นผมยิงประจำไง ลูกปั่น เพราะว่าตัวของผมส่วนใหญ่มันจะปั่นได้ไง สี่ตัวหน้าเนี่ย ตัวปั่นทั้งนั้น มา โอเวอร์มาวิ่งละ ยกไปเลยละกัน โอเค โอเค
เธียร์รี่ อองรี
รอเบิร์กแคมป์ รอเบิร์กแคมป์วิ่ง
เปิด
แล้วก็ยัด โอ้โหเอ้ย มันขยับโกทำไม
และทำได้อีกแล้วครับ
มันขยับโกไปเพื่ออะไร <laughs> ไอ้สัตว์มันบอกไม่ขยับโกก็โดนนะดิ ก็เดี๋ยวรู้ พวกขยับโกเนี่ย เอ้า เนี่ย มั่วจัด
ฟิมิโน
ๆ ผมว่ามันต้องแก้แน่เลยคอยดู
ครึ่งหน้าครับ พอต่อบอลกันไปมาอยู่
ถ้ามันไม่แก้เล่นแบบนี้นะ โอ้โห ใช้เวลาเป็นเดือนอะกว่าจะชินอะ กว่าจะชินชินาวุธอะ
น่าจะได้เลยครับลูกนี้
เอา ชินชินาวุธ รอบนี้มึงเสือกไม่ขยับ
ตู้ครับ
ไอ้สัตว์จะเอายังไงกันแน่เนี่ย มา ไป ชินชินาวุธ <coughs> ชินาวุธ โขกเน้นๆ เบอร์แคมป์ โอ้โห เอา ดูดิ หาบอลไม่เจอ
ถือว่าโชว์ทักษะที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
นึกว่าเธอไม่มี หรือว่าผีบังตา โอ้โอกาสจะได้ยิงหลายลูกแล้วเบอร์แคมป์
ติอาโก้
โอกาสยิงอะหลายลูกแล้ว แต่แม่งเข้าไปลูกเดียว อุ้ย ท่าเยอะเหมือนกันตัวนี้ ไว้ใจได้ที่ไหนเล่า
เจมส์มิลเนอร์
เด็กเร็วภู
ถือว่าบล็อกได้เยี่ยมครับ
ไป ขออีกเม็ดหนึ่งไปเบอร์แคมป์ ไปเบอร์แคมป์ โอเค เสียบรัวละ เสียบรัวละ ส่งได้ก็ส่ง ยิงได้ก็ควรจะยิง
ยิงเลยครับโอ้โห
นี่ผมกดนิดเดียวนะ ไอ้สารแม่งยิงออก แต่ถ้าเป็นแพทเก่าเนี่ยโห เข้าไปแล้ว มา
มิลเนอร์
เบอร์แคมป์เล่นเป็นหน้าเป้าเหมาะที่สุดนะครับ เพราะว่า มันดีอ่ะ มันดีอ่ะ โอ้โห ดูดิ ยิงไม่เข้าเลย
จริงครับ
ไม่ใช่มันกากนะ คือแบบ แพทเทียเนี่ย ไม่รู้เป็นเชี่ยอะไร ล้ำหรือเปล่าจ๊ะ
เขาพยายามที่จะออกตัวถึงบอลก่อนเลยครับสุดท้ายล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวคุณบอกโทษแพทอีกไอ้สัตว์ช่างแม่มึง มา ไปครับ เบอร์แคมป์เบอร์แคมป์
ส่งไปให้กับเพื่อนเลยครับ
เบอร์แคมป์ โอ้โห มาเบอร์แคมป์ลองยิงฟรีคิกนะครับผม ผมเป็นเทพแห่งฟรีคิกช่วงนี้แบบยิงแบบได้โคตรบ่อย มา หันประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด แล้วก็ปล่อย เอ้า ไอ้สัตว์มั่วนี่หว่ากู <laughs> จะสอนเขา
ลูกนี้ก็ได้
มา เบิร์ดแคมป์ลงมาแย่งบอลเองเลยเหรอ ไปขึ้นหน้าดีกว่า ได้ไปช่วย ได้ส่งบอลขึ้นไปทัน
ซาก้า
ไป โอ้โห นักเตะมันไวเกิน ไอ้สัตว์ ไป
เขาพยายามที่จะเจาะเกมเข้าไปจากด้านริมเส้นนะครับ
ฟาวอีก เขาไม่ฟาว ไป วันนี้ ผมเสียไปสัตว์ขาแทบหักแม่งไม่ฟาว
แนวรับก็ยังทำได้เยี่ยมครับ
ฟิมิโน
<laughs> ตลกเลยสัตว์แม่งความมั่วของเกม
มาติเอ เดบูชี
ไป อีกลูกหนึ่งไม่ได้หรือไงวะ โอเค โอเค ส่งได้ถ้ามันจำเป็น
เขาพา
ปั่นได้โอ้โห
แล้วลูกนี้ยิงเลยครับ
ไม่มีดวงจะยิงเลยว่ะ
ลูกนี้
ไม่งั้นโดนผมไปหลายเม็ดแล้วนะตัวเนี้ย
ติดบอลไปโดนเพื่อนกองหลังออกนะครับได้เป็นลูกเตะมุมแล้วครับ
ฝีมือไม่ได้มีขี้เกลืออะไรเลยอะ
พุ่งเข้าไปตรงตัวผู้รักษาประตู
โดนผมแบบยับยับอ่ะ ถ้าผมเล่นเอาจริงอะนะนี่ผมปั้นเบอร์แคมป์ด้วยแล้วก็
โรลองกอสเซียลนี่
โอ้แม่งยิงไม่เข้าด้วยโอเค
ลูกนี้เขาเล่นได้ฉลาด
ปั่นครับผมโอ้โห ดูมันทำ
เอาครับโอ้โห
อีกทียังอีก
แล้วก็เป็นโอกาสลงซ่องอีกครั้งเลยครับ
ยังอีกเหรอ <laughs> ชนเสาทั้งวันทั้งคืนนะจ๊ะชื่นชมให้สมฤทัย
ฟิเมโน
จัดไป
มิลเนอร์ เฮกเตอร์เบลลิน
โอเค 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 โอเคเข้าปะนะไม่เข้า
ออกนำแล้วพวกเขายังไม่ผ่อนเกมนะครับยังลุ้นประตูเพิ่ม
ไอ้สัตว์นี่ยิง2เม็ดนี่ไม่ได้กากนะครับแต่แม่งชนเสาบ้าบออะไรก็ไม่รู้ลูกเลียดเลียดผมเน้นจัดๆแล้วแม่งก็ยังไม่เข้า โอ้ฟาวปะนะฟาวอยู่ ขออีกเม็ดนึงไม่ได้วะโอเค
พุ่งไปแล้วก็มาไม่เข้ากรอบครับ
นึกว่าจะโดน นึกว่าจะโดนดีอาร์ อ๋อ อะไรของมันวะ ไป
ผู้รักษาประตูครับที่เซฟได้ครับ
ขออีกเม็ดนึงเวลาถ้ามันยังทัน โอ้โหเสียบกูทำไมเอาเสียบจบเลยโอเค มาดูประตูนะครับผมที่จริงมีหลายโคตรหลายประตูเลย เสียดายจัด มีประตูเดียวซะงั้นจาก
ทำได้เยี่ยมครับ
DENIS BERGKAMP
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
<laughs> กลิ้งเลยสัตว์โอเค ครับผมก็น่าจะประมาณนี้ละกันสำหรับ DENIS BERGKAMP ไป นี่ระบบใหม่นะครับเป็นระบบเมื่อเราเล่นแรงนะครับมันจะมีของมาให้สุ่มแบบเนี้ย เห็นมีคนได้การ์ดบวก8เงิน 5,000 ล้านด้วยนะ ก็คือแบบดวงต้องดีจัดอะ ผมได้แต่ของเฮียอะไรไม่รู้ยังไม่เห็นเลยการ์ดบวก8ผมเห็นในกลุ่มคนได้การ์ดบวก8กัน โอ้โหยิงเข้ากรอบ10ครั้งได้2เม็ด มันยิงเข้า1ได้0โอเค ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ DENIS BERGKAMP นะครับผมเก่งมากตัวนี้ สำหรับผมนะเก่งนะครับผม ต้องบวก5นะครับถ้าไม่บวก5ก็ถือว่าเล่นได้แต่ไม่ได้เก่งแต่บวก5เมื่อไหร่โอ้โหโคตรเก่งเลย เล่นดีนะครับผมยิงคมยิงไกลดี แข็งด้วยนะครับผมไม่อ่อนนะเบิร์กแคมป์แบบความแข็งแกร่งอยู่ที่ตั้ง110 10เท่าไหร่วะ19นี่แหละถ้าจำไม่ผิด โอเคประมาณนี้ละกันนะครับลูกปั่นก็ทำได้ ลูกส่งบอลก็ทำได้ดีนะครับผมแต่เสียลูกอย่างเดียวลูกโหม่ง นะครับผมลูกโหม่งไม่ดีการจับบอลการไปกับบอลนี่ดีมาก นะครับผมโอเค ประมาณนี้ละกันเจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิมไปละ